สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆห้องสับปะรดทุกๆคนเลยนะคะเราเจอกันวันนี้นะคะในวันจันทร์ที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคมนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ห้ากันนะคะเด็กๆหน่วยที่ห้าแล้วนะอ่าสัปดาห์นี้นะคะคุณครูแหววจะพูดถึงเรื่องปลอดภัยปลอดโรคนะคะปลอดภัยปลอดโรคนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะวันนี้มารู้จักโรคกันเลยดีกว่านะคะโรคต่างๆนะคะซึ่งมักจะเกิดกับเด็กๆนะคะก็คือโรค มือเท้าปากค่ะเด็กๆอ่าโรคมือเท้าปากเนี่ยนะคะบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็คงจะรู้จักนะคะเด็กๆครูแหววจะมาพูดถึงอาการนะคะโรคมือเท้าปากเป็นแบบไหนนะคะโรคนี้นะจะชอบเกิดขึ้นกับเด็กๆวัยเล็กๆเลยนะคะสองถึงหก เจ็ดขวบเลยนะคะเด็กๆโรคก็จะมีอาการก็คือจะมีตุ่มใสๆขึ้นตามฝ่ามือของเราฝ่าเท้าหรือในปากของเรานั่นเองนะคะเด็กๆนะอย่าลืมสังเกตอาการของตัวเองนะลูกนะเมื่อเด็กๆนะบางคนอุ้ยทานข้าวไม่ได้อาจจะมีตุ่มที่ปากนะคะเด็กๆลองให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะอันนี้ก็คือโรคมือเท้าปากนะคะจะระบาดมากเลยเมื่อเด็กๆที่มาโรงเรียนนะคะหรืออยู่ที่บ้านก็สาเหตุก็ เกิดขึ้นได้นะคะลูกมือเท้าปากนะคะโรคที่สองก็คือไข้หวัดซึ่งไข้หวัดนี้นะเด็กๆก็จะเป็นกันเยอะมากนะคะแล้วช่วงนี้นะคะไข้หวัดก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยมีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B นะคะเด็กๆก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเองนะลูกนะเช่นเมื่อเวลาฝนตกเด็กๆก็จะไปเล่นน้ำฝนไม่ได้นะลูกนะมีอาการไอเจ็บคอนะคะน้ำเย็นไม่ดื่มนะคะเด็กๆต้องรู้จักรักษาตัวเองด้วยนะคะแล้วช่วงนี้เลยระบาดมากที่สุดก็คือโรคอะไรคะเด็กๆใครรู้บ้าง อ่าใช่แล้วค่ะโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะเห็นไหมเราไม่ได้มาเจอกันก็เพราะโรคนี้เลยนะคะเพราะว่าระบาดมากในช่วงนี้นะลูกเมื่อเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆนะคะอย่าลืมล้างมือบ่อยๆอยู่บ้านเนี่ยลูกสามารถล้างมือได้ด้วยสบู่ก็ได้นะคะเด็กๆอ่านะคะล้างมือบ่อยๆก่อนที่เด็กจะไปหยิบขนมหรืออะไรนะคะหรือว่าปั้นดินน้ำมันเสร็จอะไรเสร็จเด็กๆก็ต้องล้างมือนะคะแล้วก็เด็กๆพยายามอย่าใช้มือของเด็กๆเนี่ยไปขยี้ตานะลูกนะขยี้ตาหรือว่าเอาไปเข้าปากของเด็กๆนะคะเด็กๆต้องรักษาด้วยนะคะแล้วเมื่อเด็กๆนะออกไปข้างนอกเด็กๆอย่าลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่ด้วยอย่าลืมนะคะสวมอะไรคะเด็กๆหน้ากากอนามัยค่ะเด็กๆนี่เขาเรียกว่าหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าเฟสชิลนะคะเฟสชิลแล้วเมื่อเด็กๆไปข้างนอกเห็นไหมตามทุกที่เลยนะคะจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้เด็กๆได้ล้างมือนะคะล้างมือแล้วบอกแล้วเวลาล้างมือหรือว่าอะไรก็อย่าไปขยี้ตาอย่าไปถูอย่าไปเช็ดนะคะเด็กๆต้องรู้จักป้องกันตัวเองนะลูกนะ แล้วไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ